บทที่สี่สิบเอ็ด หลวงปู่เทพโลกอุดร เวลาตีสี่ท่านพระครูตื่นขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐานเช่นทุกวัน เดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง แล้วจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้มารดาบิดาครูอาจารย์ และจะลืมเสียไม่ได้คือ บูรพมหากษัตริย์ ที่ท่านได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกปักรักษาพระพุทธศาสนาและแผ่นดินไทย ไว้ให้ลูกหลานสืบมา กำลังจะกำหนดลืมตาหนอ ก็มีเสียงดังอยู่ข้างหูว่า ตอนบ่ายจะมีคนมาขอให้เล่าเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดร เล่าให้เขาฟังได้ เป็นเสียงของหลวงพ่อในป่าที่ท่านจำได้แม่นยำ จึงถามในใจว่า หลวงพ่อเคยบอกผมว่าคนที่รู้เรื่องนี้จะต้องตาย แล้วเขาจะตายไหมครับ ตายสิ ถ้าอย่างนั้นผมไม่เล่าได้ไหมครับเพราะไม่อยากเป็นสาเหตุให้เขาต้องตาย เขาสิ้นอายุขัยแล้วถึงเธอไม่เล่าเขาก็ต้องตายอยู่ดี นิมนต์หลวงพ่อมาเล่าให้เขาฟังเองไม่ดีกว่าหรือครับ ไม่ดี เราจะไปปักกลดที่หลังสถานีรถไฟลพบุรี ที่นั่นมีอะไรหรือครับ หลวงพ่อจะไปทำอะไรที่นั่น ไม่มีเสียงตอบจากหลวงพ่อในป่า แสดงว่าท่านไปแล้ว ท่านมาเร็วไปเร็วด้วยอำนาจจิต จิตก็คือใจและใจก็คือจิต มีฤทธิ์มีอำนาจสุดที่จะพรรณนา เหตุนี้พระพุทธองค์จึงตรัสว่า มโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจนำหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ พระพุทธองค์ทรงเป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่รู้วิธีฝึกจิต และนำมาใช้แก้ทุกข์แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ทรงนำวิธีดังกล่าวมาเผยแผ่แก่มวลมนุษย์ด้วยพระกรุณาอันยิ่งใหญ่ มนุษย์ผู้มีปัญญาสามารถฝึกอบรมจิตกระทั่งล่วงพ้นจากความทุกข์ได้ ส่วนพวกที่โง่เขลาเบาปัญญามากด้วยกิเลสตัณหา ก็จะไม่เสียเวลามาฝึกจิต แต่จะใช้ชีวิตและเวลาให้หมดไปกับสิ่งไร้สาระ ปล่อยจิตใจให้หมกมุ่นมัวเมาอยู่กับสิ่งสนองความอยากต่างๆเป็นการทำชีวิตให้ไร้ค่า ทำเวลาให้เปล่าประโยชน์ แล้วเขาก็ต้องเวียนว่ายวกวนอยู่ในวัฏจักรชีวิตต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ปฏิบัติกรรมฐานเสร็จท่านจึงสรงน้ำ กรองผ้าสามผืนอย่างเรียบร้อย แล้วจึงออกบิณฑบาต โดยมีนายสมชาติหิ้วปิ่นโตเดินตาม เมื่อก่อนนี้ศิษย์วัดที่จะหิ้วปิ่นโตตามท่านไปบิณฑบาตมีนายแดงนายสมชาติและนายขุนทอง ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนกันไปในแต่ละวัน ครั้นนายขุนทองได้บวชเป็นเวลาหนึ่งพรรษาและลาสิกขาแล้ว ท่านก็ไม่อนุญาตให้เขาทำหน้าที่นี้อีก เนื่องจากว่าเขาได้แต่งเนื้อแต่งตัวเป็นสตรีเพศอย่างเปิดเผย หากท่านให้เขาตามไป ก็จะถูกชาวบ้านร้านถิ่นครหานินทาได้ว่า พระมาบิณฑบาตกับผู้หญิง ช่วงบ่ายหลังจากญาติโยมที่มาปรึกษาปัญหาพากันกลับไปหมดแล้ว ท่านพระครูก็ขึ้นไปเขียนหนังสือยังกุฏิชั้นบน กำลังเขียนหนังสือเพลินอยู่ นายแดงก็ขึ้นมารายงานว่า หลวงพ่อครับ มีโยมผู้ชายคนหนึ่งมาขอพบหลวงพ่อ เขาบอกจะมาขอสัมภาษณ์เรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรครับ ไปหาน้ำหาท่ามาเลี้ยงเขาประเดี๋ยวข้าจะลงไป ผมหาแต่น้ำเฉยๆได้ไหมครับถามพาซื่อ หมายความว่าอย่างไร สมภารวัดป่ามะม่วงไม่เข้าใจที่เขาพูด หมายความว่าผมไม่สามารถหาท่ามาเลี้ยงเขาได้นะครับ ลำพังน้ำผมหามาได้ แต่จะให้หาท่ามาด้วยผมไม่ไหวแน่ นายแดงแถลงไข เลยถูกท่านพระครูเอ็ดว่า นี่เอ็งแกล้งโง่หรือว่าโง่จริงๆกันแน่ หรือแค่จะมาต่อล้อต่อเถียงให้เปลืองเวลาทำงานของข้า เอ็งจะเอาอย่างเจ้าสมชายหรือยังไง เอาอย่างพี่สมชายยังไงครับ เขาทำเป็นตีหน้าเซ่อ ท่านพระครูไม่ต้องการเสียเวลาพูดกับเขา จึงสรุปว่าเอาละเอาละเอ็งไปหาน้ำมาให้เขาดื่มแล้วก็บอกเขาว่าประเดี๋ยวข้าจะลงไป เอาละลงไปได้ แต่ว่า นายแดงยังไม่หมดข้อสงสัย ไม่ต้องแต่ลงไปเดี๋ยวนี้ ท่านออกปากไล่ ชายหนุ่มนามว่าแดงจึงเดินลงมาอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก นับวันเขาก็ไม่เข้าใจท่านมากขึ้น นึกๆก็อยากไปอยู่ที่อื่น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเพราะพ่อแม่พี่น้องของเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนเขาไม่รู้เลย เมื่อเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงลงมายังกุฏิชั้นล่างก็พบบุรุษวัยห้าสิบเศษนั่งรออยู่ตรงหน้าอาสนะ ท่านนั่งเรียบร้อยแล้วเขาจึงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง จากนั้นจึงแนะนำตัวเองว่า ผมชื่อปฐมนามสกุลเรียนเลขเป็นบรรณาธิการนิตยสารคนพ้นทุกข์จะมาขอเรียนสัมภาษณ์หลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่เทพลูกอุดรครับ โยมจะสัมภาษณ์ไปลงนิตยสารคนพ้นทุกข์อย่างนั้นหรือ ครับหลวงพ่อ เพราะขณะนี้คนกำลังสนใจอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่กันมาก ผมทราบมาว่าหลวงพ่อเคยเดินธุดงค์กับท่าน ก็เลยจะมาขอโอกาสสัมภาษณ์ แต่อาตมาไม่รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็ไม่เคยเดินธุดงค์กับท่าน สงสัยโยมคงจะเข้าใจผิดแล้วกระมัง นายปฐมรู้สึกผิดหวัง เมื่อได้ยินว่าท่านไม่รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดร หากเขาก็ยังคิดว่าข้อมูลที่ได้มาไม่น่าจะผิด ท่านอาจไม่ต้องการให้เขาสัมภาษณ์ก็ได้ เขาจะต้องหาวิธีใหม่ที่จะทำให้ท่านยอมให้สัมภาษณ์ คิดดังนี้แล้วจึงตั้งคำถามว่า หลวงพ่อเคยได้ยินชื่อหลวงปู่เทพโลกอุดรไหมครับ ก็เห็นคนเขาเล่าลือกันทั้งประเทศ เล่าลือกันมานาน ถ้าอาตมาไม่เคยได้ยินก็ไม่ทันสมัยนะสิ บุรุษวัยห้าสิบเศษค่อยมีความหวังขึ้น จึงเริ่มอัดเทปที่ได้เตรียมมา แล้วหลวงพ่อเชื่อว่าท่านมีตัวตนจริงๆหรือว่าเป็นเพียงข่าวลือครับ อันนี้อาตมาไม่ทราบ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าอาตมาไม่รู้จักท่าน ได้ยินแต่ที่คนเขาเล่าลือ ก็เลยตอบโยมไม่ได้ว่าท่านมีตัวตนจริงๆหรือไม่ แล้วหลวงพ่อเคยเดินธุดงค์กับพระองค์หนึ่ง ซึ่งคนเข้าใจว่าเป็นหลวงปู่เทพลูกอุดร เคยหรือเปล่าครับ ท่านพระครูจึงตอบตามประสบการณ์ของท่านว่า อาตมาเคยเดินธุดงค์กับหลวงพ่อองค์หนึ่ง แต่ไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไร ถามท่านท่านก็ไม่บอก อาตมาเลยเรียกท่านว่าหลวงพ่อดำบ้าง หลวงพ่อในป่าบ้าง พระในป่าบ้าง คือเรียกตามลักษณะที่ปรากฏ หมายความว่าอย่างไรครับ นายปฐมไม่เข้าใจ คืออาตมาเรียกท่านตามลักษณะที่ปรากฏให้เห็นทางตา ท่านมีผิวพรรณดำสนิท อาตมาก็เลยเรียกท่านว่าหลวงพ่อดำ แล้วก็พบท่านในป่า ก็เรียกท่านว่าหลวงพ่อในป่า หรือพระในป่า อาตมายอมรับว่าท่านมีอะไรที่ลึกลับพอสมควร แต่ไม่รู้จริงๆว่าจะใช่หลวงปู่เทพโลกอุดรหรือเปล่า เพราะอาตมาไม่รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วหลวงพ่อคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นองค์เดียวกันกับพระอุตรเถระที่พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระส่งเป็นพระสมณทูตมาประกาศพระศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิเมื่อเสร็จจากการสังคายนาครั้งที่สามแล้ว ที่ส่งมาคู่กับพระโสณเถระเมื่อประมาณพ.ศ. สองร้อยสามสิบสี่ สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชใช่ไหม ครับ หลวงพ่อคิดว่าท่านเป็นองค์เดียวกับหลวงปู่เทพลูกอุดรหรือเปล่าครับ นายปฐมทวนคำถาม ถามอย่างนี้อาตมาตอบไม่ได้ ก็ในเมื่ออาตมาไม่รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วจะให้ตอบว่าท่านเป็นองค์เดียวกันหรือเป็นคนละองค์กันกับพระอุตรเถระได้อย่างไร โยมไม่น่าถามแปลกๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อาตมาขอถามโยมว่า โยมรู้จักหนวดเต่าไหมเคยเห็นหนวดเต่าหรือเปล่า นายประถมเรียนเลขตอบทันทีว่าไม่รู้จักครับ แล้วผมก็ไม่เคยเห็นเต่ามีหนวดด้วยหรือครับหลวงพ่อ ผมเคยเห็นแต่เต่าไม่มีหนวด โยมไม่รู้จักหนวดเต่าใช่ไหม ทีนี้อาตมาก็ขอถามต่อว่า หนวดเต่ากับเขากระต่ายเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า ผมไม่ทราบหรอกครับหลวงพ่อเพราะผมไม่รู้จักทั้งหนวดเต่าและเขากระต่าย บุรุษวัยห้าสิบเศษตอบ อาตมาก็เหมือนโยมนั่นแหละที่ถามอาตมาเมื่อกี้อาตมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะไม่รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดร นายประถมจึงตั้งหลักใหม่ เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าวันนี้จะต้องมาสืบเสาะเจาะลึกเรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดรให้ได้ ก่อนออกจากบ้านเขาบอกภรรยาว่า คอยดูนะวันนี้พี่จะไปล้วงตับหลวงพ่อเจริญให้หมดเลย ภรรยาเขายังสับพยอกว่า จะไปให้ท่านล้วงตับนะไม่ว่า ถ้าเช่นนั้นผมขอเรียนถามใหม่ คือผมอยากเรียนถามหลวงพ่อว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่หลวงพ่อดำกับพระอุตรเถระจะเป็นองค์เดียวกัน เป็นคำถามที่ท่านพระครูเองก็อยากรู้คำตอบเพราะท่านเคยถามหลวงพ่อในป่าด้วยคำถามเดียวกันนี้มาก่อน จึงตอบแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ แสดงว่าพระอรหันต์สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเป็นพันปีอย่างนั้นหรือครับ นายประถมเรียนเลขรู้สึกมีกำลังใจ ที่จะล้วงตับหลวงพ่อเจริญ งูเห่าตัวหนึ่งปรากฏขึ้นหน้าอาสนะ ชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ข้างหลังนายประถม ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจ ว่ามันเข้ามาได้อย่างไร ในเมื่อกุฏิของท่านไม่มีร่องหรือรูที่งูจะเข้ามาได้ งูไม่มีหงอนสีแดงอยู่บนหัว หากมีท่านก็จะสันนิษฐานว่า สมเด็จโตท่านมาแสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏ งูเห่าตัวนี้ต้องไม่ใช่สมเด็จแน่ๆกำลังจะเพ่งพิจารณาว่าเป็นอะไรกันแน่ เจ้างูตัวนั้นก็หายวับไปกับตา ท่านจึงมองมาที่นายปฐม เขาไม่มีหัวเสียแล้ว งูตัวนั้นเป็นสัญญาณมรณะนั่นเองโยมคนนี้ต้องตายแน่ในวันนี้ หลวงพ่อดำท่านก็บอกไว้อย่างนี้ เราคงไม่ต้องบริกรรมสัมปติฉามิเพื่อต่อหัวให้เขา ท่านพระครูคิดในใจ โยมอาตมาอยากจะบอกอะไรสักอย่าง โยมอย่าไปอยากรู้เรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรเลยนะ ท่านจะเป็นหลวงพ่อดำหรือไม่หรือจะเป็นพระอุตระ โยมก็อย่าไปรู้เลย หลวงพ่อในป่าเคยบอกอาตมาว่าคนที่อยากรู้เรื่องนี้จะต้องตาย อย่าเอาชีวิตมาทิ้งกับเรื่องนี้เลยนะ ท่านบอกด้วยความหวังดี หากคนปราศจากศีรษะกลับตอบว่า ผมไม่กลัวตายหรอกครับหลวงพ่อ แน่นะ เกิดเย็นนี้กลับบ้านแล้วตายล่ะ ท่านถามอีก ตายแล้วผมก็ฟื้นขึ้นมาได้ครับ หลวงพ่อรู้จักพันเอกสนอไหมครับที่เขาตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีก ผมก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ นายปฐมตอบ คราวนี้ศีรษะของเขาตั้งอยู่บนบ่าเช่นปกติ งั้นก็ตามใจ แต่อาตมาไม่เชื่อว่าคนตายแล้วจะฟื้นขึ้นมาอีกเพราะมันขัดกับความจริง แล้วทำไมตาแป๊ะฆ่าหมูถึงฟื้นได้ล่ะครับที่หลวงพ่อเล่าให้พวกลูกศิษย์ลูกหาฟัง ผมมีเพื่อนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเขาเล่าให้ผมฟังว่าหลวงพ่อรู้จักตาแป๊ะคนนี้ด้วย ท่านพระครูจึงอธิบายว่า ความจริงตาแป๊ะแกไม่ได้ตายแกสลบไปต่างหาก ถ้าตายจะไม่ฟื้น ทีนี้สมัยนั้นการแพทย์ยังไม่เจริญ จึงแยกไม่ออกระหว่างคนตายกับคนที่สลบ อาตมาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ตอนนั้นยังไม่ได้บวช หรือครับ แต่หลวงพ่ออย่าโกรธนะครับถ้าผมจะบอกว่าผมไม่เชื่อว่าแกสลบ ผมว่าแกตาย อย่างพันเอกสนอ ผมก็เชื่อว่าแกตายแล้วฟื้น และผมก็ต้องเป็นอย่างแก คือผมเชื่อว่าถ้าผมตายผมจะฟื้นขึ้นมาอีกเพื่อเขียนหนังสือให้คนอ่าน หนังสือคนพ้นทุกข์ที่ผมเป็นบรรณาธิการอยู่นี้ผู้อ่านติดกันงอมแงมเลยนะครับ แบบนี้ผมจะตายได้ยังไง เขาพยายามอ้างสาเหตุ เพื่อจะนำมาสรุปว่า เขาจะต้องมีชีวิตยืนยาวต่อไปอีก ถ้าโยมเชื่ออย่างนั้นก็ตามใจ โยมอย่าโกรธนะถ้าอาตมาจะพูดแบบเดียวกับที่โยมพูดกับอาตมา ว่าอาตมาไม่เชื่อว่าพันเอกสนอตาย อาตมาว่าแกสลบไปเท่านั้น ครับ ผมไม่โกรธหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อจะกรุณาเล่าเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดร ขออภัยหลวงพ่อดำให้ผมฟัง นายปฐมเรียนเลขวางเงื่อนไข ถ้าโยมต้องการอย่างนั้นก็ไม่ว่ากันเอาละอยากรู้อะไรก็ถามอาตมาได้ ท่านอนุญาต บุรุษวัยห้าสิบเศษจึงถามอีกว่า พระอรหันต์สามารถจะอยู่ได้เป็นพันปีหรือครับ จะเป็นไปได้อย่างไรที่มนุษย์จะมีอายุยืนยาวถึงเพียงนั้น อาตมาได้ยินมาว่าพวกฤาษีชีไพรที่อยู่ในป่าหิมพานต์มีอายุยืนเป็นหมื่นปี โลกมนุษย์เรานี่มีอะไรลึกลับซับซ้อนที่คนธรรมดาไม่อาจรู้ได้ แต่ผู้ที่ฝึกฝนอบรมจิตอบรมสมาธิ สามารถรู้ได้ หลวงพ่อเคยไปป่าหิมพานต์มาหรือครับ อาตมาไม่เคยไป แต่ได้รับการบอกเล่าจากโยมยายสมัยที่อาตมาเป็นเด็ก โยมยายเล่าว่า หลวงพ่อช้างที่อยู่วัดตึกราชาท่านไปป่าหิมพานต์แล้วกลับมาเล่าให้โยมยายฟัง อาตมาก็ฟังเฉยๆแต่ไม่เชื่อ ตอนนั้นอาตมาไม่เชื่ออะไรเลย ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์เรื่องพระเวสสันดรอาตมาก็บอกยายว่าเป็นเรื่องโกหก แต่เดี๋ยวนี้เชื่อหมดแล้วเพราะประสบมาด้วยตัวเองทุกเรื่อง รวมทั้งเรื่องฤาษีชีไพรที่มีอายุเป็นหมื่นปีด้วยหรือครับ ถูกแล้ว เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อาตมาไปร่วมประชุมองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกที่ประเทศศรีลังกา ได้มีโอกาสพูดคุยกับพระสิงหนในถ้ำเขาสิคิริยา ท่านเคยไปป่าหิมพานต์มาท่านก็เล่าแบบเดียวกับที่หลวงพ่อช้างเล่าให้ยายอาตมาฟัง อาตมาจึงต้องเชื่อ หลวงพ่อกรุณาเล่ารายละเอียดได้ไหมครับ ทั้งเรื่องหลวงพ่อช้างและเรื่องพระในถ้ำนายประถมเกิดความรู้สึกว่าเขาได้มาพบขุมทรัพย์ที่จะนำไปเขียนให้คนอ่าน หากโยมอยากฟังอาตมาก็จะเล่า สมภารวัดป่ามะม่วงให้ความเมตตาแก่เขาด้วยรู้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่อีกไม่กี่ชั่วโมง บังเอิญเทปด้านที่อัดหมด เขาจึงขออนุญาตกลับด้านที่ยังว่างอยู่ แล้วจึงขอให้ท่านเล่าต่อ ท่านพระครูเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องที่เขาอยากรู้ บุรุษวัยห้าสิบเศษรู้สึกเพลิดเพลิน เขาเตรียมเทปเปล่ามาสามม้วนคิดว่าจะใช้ให้ครบทุกม้วน หลังจากนั้นจะกลับไปถอดเทป สิ่งที่ได้ในวันนี้เขาคงนำไปเขียนได้เป็นเล่มๆเลยทีเดียว หลวงพ่อครับ พระอรหันต์สามารถอยู่ต่อไปตลอดกัปหนึ่งได้หรือเปล่าครับ นายประถมถามขึ้นหลังจากฟังท่านเล่าเรื่องหลวงพ่อช้างและพระในป่าจบลง ท่านพระครูตอบโดยอ้างมหาปรินิพพานสูตรว่า ในมหาปรินิพพานสูตรพระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า หากพระอรหันตขีณาสพต้องการมีอายุอยู่ตลอดกัปหนึ่งจะทำได้หรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าทำได้ แต่มีเงื่อนไขคือ จะต้องเจริญอิทธิบาทสี่เพราะเหตุนี้เอง ที่เราเอามาใช้กันในปัจจุบันว่าถ้าใครอยากอายุยืนต้องเจริญอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาใช่ไหมครับ ผมก็เคยได้ยินมาอย่างนี้เหมือนกัน ผมเห็นจะต้องเจริญอิทธิบาทสี่ จะได้อายุยืนถึงหมื่นปีเหมือนพวกฤาษีชีไพร คงไม่ทันแล้วละเพราะโยมต้องตายวันนี้แล้วกลับไปต้องตายแน่ ท่านพูดในใจ เพราะหากพูดนอกใจเขาก็จะได้ยิน เมื่อได้ยินแม้เขาจะไม่เชื่อแต่ก็จะทำให้เขาจิตตก เมื่อจิตตกเขาก็จะไปสู่ทุคติ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันต้องหวัง นายปฐมเรียนเลขใช้เวลาสัมภาษณ์ท่านพระครูถึงสามชั่วโมง รู้สึกอิ่มเอมเปรมใจที่จะได้ข้อมูลไปเขียน คราวนี้แหละ หนังสือของเขาจะต้องขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แล้วเขาก็จะได้ซื้อรถเบนซ์ขับเสียที อยากขับเบนซ์มานานนักหนาแล้ว เวลาสองยาม ท่านพระครูจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วจึงสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลเหมือนเช่นที่ปฏิบัติทุกค่ำคืนเป็นนิจศีล ท่านใช้เวลาสวดมนต์ภาวนาสองชั่วโมง จากนั้นจึงจะจำวัดตั้งแต่ตีสองไปจนถึงตีสี่ ขณะกำลังเอนกายลงนอนอย่างมีสตินั้น ก็มีเสียงมากระซิบที่ข้างหูว่า คนที่มาสัมภาษณ์เธอเมื่อตอนบ่ายตายเสียแล้วเมื่อตอนค่ำ เขาเชื่อว่าเขาจะฟื้นเหมือนพันเอกสนอหลวงพ่อว่าเขาจะฟื้นไหมครับ ถ้าฟื้นจะเรียกว่าตายหรือ แล้วเทปที่อัดไปน่ะใช้ไม่ได้เลยสักม้วนเพราะไม่มีเสียง เงียบกริบทั้งสามม้วนเลย เพราะเหตุใดเธอรู้ไหม เพราะเขาอัดไม่ดีใช่ไหมครับ หรือว่าเทปหมดอายุ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นเพราะฝีมือหลวงพ่อ เราไม่ต้องการให้เขาเอาไปเขียน งั้นก็ทำให้เทปเสียเฉยๆก็พอ ทำไมต้องให้เขาตายด้วย หลวงพ่อไม่กลัวบาปหรือครับ ศิษย์ยั่วอาจารย์ นี่เธอกำลังกล่าวหาเรานะ ข้อหาร้ายแรงเสียด้วย เธอกำลังกล่าวหาว่าเราเป็นฆาตกรนะ ก็ไม่จริงหรือครับ นี่เธอไม่กลัวตายหรือยังไง มากล่าวหาเราแบบนี้ ไม่กลัวตายหรือ อาจารย์ยั่วศิษย์บ้าง ผมไม่กลัวตายครับ เพียงแต่ไม่อยากตาย โยมคนนั้นเขาก็ไม่กลัวตาย แล้วเขาก็ไม่อยากตายเหมือนกับเธอนี่แหละ แต่เขาก็ตายไปแล้วกลับถึงบ้านได้ไม่ถึงชั่วโมงก็ตาย อยากเป็นอย่างเขาไหมล่ะ ผมยังไม่สิ้นอายุไขครับ ที่เขาตายเพราะสิ้นอายุไข ส่วนผมยังอยู่อีกหลายปี ว่าแต่ว่าหลวงพ่อไปทำอะไรที่ลพบุรีครับ พรุ่งนี้ก็รู้ ผมอยากรู้วันนี้นี่ครับ กรุณาบอกให้ผมรู้ด้วย ไม่มีเสียงตอบจากหลวงพ่อดำ แสดงว่าท่านไปแล้ว ท่านมาเร็วไปเร็วเป็นปกติวิสัยของท่าน